จักแม่นไผพากินพาเฮ็ดแนวกินบ้านเฮาเนาะ สงสัยมาตลอดว่า เพิ่นฮู้ได้จั่งใด ผักแนวนั้นสัตว์แนวนี้ตามธรรมชาติ เอามาปรุงรสจั่งใดให้แซ่บ นั่นล่ะเขาเอิ้นวัฒนธรรมการกิน กินตามเลือดเนื้อเชื้อไข กินตามวิถี บรรพบุรุษพาเฮ็ดกินแบบใด เฮาก็สืบทอดเฮ็ดกินแบบนั้น ให้คงความเป็นรสชาติแนวกินดั้งเดิมไว้ เปลี่ยนรสชาติไปจากแนวกินเก่าหลาย มันก็บ่แซ่บ คำว่าพาข้าวบ้านเฮาคือศูนย์รวมอาหาร ศูนย์รวมวัตถุดิบ ศูนย์รวมภูมิปัญญาครอบครัว พาข้าวเป็นศูนย์รวมภูมิปัญญาสังคม เป็นศูนย์รวมภูมิปัญญาไทบ้านเฮา เป็นรากเหง้าวัฒนธรรมไทย เป็นส่วนหนึ่งในวัฒนธรรมโลก คนอีสานสิมักกินแนวกินตามฤดูกาล เพราะมันคือความพิเศษ บ่ได้มีตลอดครับ บ่แม่นยากไร้แร้นแค้นจนต้องไปหาจับสัตว์แปลกๆ มากินเด้ ย้ำว่ามันคือความพิเศษ บ่ว่าสิเป็นปูนาบักกอกสุกในฤดูหนาว ไข่มดแดง ผักกระโดนในฤดูแล้ง ก้อยกุ้งฝอยต้องกินกับผักเม็กเพื่อฆ่าพยาธิ ยังมีอีกหลายอย่าง เว้ามื้อนี้คือสิบ่เบิด แต่ถ้าบ่ได้หาหรือบ่มีเวลาก็จับไก่หรือปลาที่เลี้ยงไว้มาเฮ็ดแนวกินธรรมดาธรรมดาได้เลยครับ ย้ำว่าไก่และปลาคือแนวกินธรรมดาธรรมดาเด้ครับ การเฮ็ดแนวกินนอกจากสิได้รสชาติที่แซ่บแบบลงโต ยังต้องคิดเรื่องแนวกินเป็นยานำเด้ กินผักฤทธิ์ฮ้อนให้ร่างกายตื่นโต กินฤทธิ์เย็นให้ผ่อนคลาย บ่ว่าสิเป็นแก้ฤทธิ์ฮ้อนฤทธิ์เย็น พอเฮากินสองอย่างพร้อมกัน ต้องกินแบบพอดี